จับทางตูดดูดทางปากแล้วกระชากด้วย ของแท้ต้องมีหอยกับรอยยิ้ม สวัสดีค่ะดิฉันชื่อเกวลีชุมพลณอยุธยานะคะเจ้าของร้านเจ๊หอยค่ะ สวัสดีค่ะเจ๊หอยค่ะขายหอยมา16 ปีตอนแรกก็ขายไก่ไม่มีกระดูกเฟรนช์ฟรายเครปญี่ปุ่นชานมไข่มุกอย่างเงี้ยตอนนั้นขายไก่ไปไปมามาก็เป็นไข้หวัดนกครั้งแรกก็เลยมีคนแนะนำเขาก็แนะนำให้ขายหอยนางรมความที่เราแบบอายุ18มันเด็กเราก็ไม่ได้คิดเพราะว่าเราไม่มีใครนำทางเรายังเรียนไม่จบด้วยโชคดีของคนที่สอนด้วยนะเขาแนะนำเขาสอนเราเนี่ยเราเป็นลูกศิษย์ที่แม่งเอาจริงเอาจังเว้ยแล้วเราพัฒนาไปต่อเราก็เลยมีทุกวันนี้
ในช่วงที่หันมาค้าหอยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ครั้งแรกขายตามตลาดนะขายได้มากกว่าขายเคฟอะประมาณ2เท่าพลิกวิกฤตได้ไงเราก็จะอยู่ได้เหมือนช่วงนี้โควิดเอาง่ายๆเลยถ้าวันนี้เราไม่ปรับตัวจะขายอะไรก็เจ๊งไม่มาออนไลน์ไม่มาแพลตฟอร์มไม่มามีตัวตนยังไงก็พังจะมานั่งขายเหมือนสมัยก่อนฉันไม่สนใจลูกค้าต้องง้อฉัน no ยิ่งทุกวันนี้ลูกค้าเขามีสิทธิ์เลือกถูกป่ะอำนาจการเงินอยู่ที่เขาเนี่ยลูกค้าคือพระเจ้า
ที่ร้านเนี้ยขายเป็นอะไรบ้าง
จะมีหอยนางรมมีอยู่2แบบหอยนางรมสุราษฎร์ก็จะมีบางช่วงเท่านั้นที่หอยสุราษฎร์เนี่ยมันไม่สามารถเก็บได้จริงๆก็จะมีแพจากจังหวัดใกล้เคียงแต่ทุกงานนะก็คือแบบมีคุณภาพเนี่ยค่ะ
แต่อันนี้ของเจ๊เองเลยปะ
ค่ะก็จะมีของเจ๊แล้วก็ของเพื่อนมั่งเพราะตอนนี้เอาตรงๆเนอะแพเราเล็กๆเราไม่ได้แบบแพใหญ่เลยอย่างเงี้ยแล้วมันเป็นของที่มันไม่ได้ถูกเลี้ยงด้วยใส่อาหารอ่ะมันเป็นแบบตามธรรมชาติเลยส่วนอีกอันนึงจะเป็นหอยนางรมแกะเนื้อของเราเนี่ยเราจะไม่ได้แพ็คใส่กระปุกแต่เราอ่ะจะแกะเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็จะคือเอามาล้างแล้วก็ทำความสะอาดใช้ขายเราจะไม่แช่น้ำให้อืดมันเนื้อแน่นหวาน target ของเราคือลูกค้ายอมจ่ายเพื่อให้ได้ของที่เจ๊หอยคัดมาให้แล้วอย่างเงี้ยค่ะเหมือนลูกค้าไว้ใจเราเหมือนเราเป็นเพื่อนลูกค้าเราเป็นครอบครัวเดียวกันอย่างเงี้ยเฮ้ยเจ๊รอบนี้แม่งสุดวันหนูชอบแบบนี้เราก็จะเก็บเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ลูกค้าบอกเราเนี่ยเอามาใช้แล้วพัฒนาแล้วก็จะมีปลากระพงทอดน้ำปลาทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลา
ปลามันจะออกเนื้อหวานนุ่มฟูมันไม่ได้เป็นแบบกินแล้วมันเด้งเหมือนลูกชิ้นอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบสุดอันนี้สุดมาก็ต้องตำแล้วก็มีหอยเชลล์อบชีสเนื้อหอยเชลล์ดีมากเนื้อแน่นหวานแล้วก็เจ๊จะมีกุ้งแม่น้ำหัวมันเยิ้มอันนี้คือเป็นมันของกุ้งเลยไม่ได้เติมไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยเวลาลูกค้ากินเนี่ยคือจะแบบ อะไรประมาณนี้อีกอันนึงมาใหม่เอาใจทุกคนเลยตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยแหละข้าวผัดมันกุ้งแม่น้ำก็จะมีกุ้งแม่น้ำแบบตัวใหญ่ๆแล้วก็แบบใส่ข้าวกินแบบอันนี้อิ่มเลยกับบางคนอยากแบบเจ๊คะหนูอยากจะกินอันนี้หน่อยอันนี้หน่อยอันนี้หน่อยอะค่ะแต่ว่าเป็นข้าวด้วยเป็นซีฟู้ดด้วยก็จะมีแบบหิ้วปิ่นโต สวยๆเป็นแบบนี้เหมือนเราไปใส่บาตรพระนมัสการค่ะหลวงพี่ อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าสวัสดีวันจันทร์เริ่มต้นที่159ก็จะได้ข้าวได้กับ2แต่ว่าถ้าเกิดสมมติอยากได้แบบซีฟู้ดจ๋า 100% เนี่ยก็จะ200กว่า
แล้วของในเมนูบุฟเฟ่ต์เนี่ย มีประมาณกี่อย่างเจ๊
เมนูบุฟเฟ่เนี่ยนะเริ่มต้น999 บาทสูงสุดนะคือ 1,899 กินได้ทุกอย่างไม่อั้นถ้าเกิดสายหอยนางรมสายพวกแซลมอนซาซิมิหอยเชลล์อะไรพวกนี้เบื้องต้นเลยเนี่ยโอ้โห999เนี่ยคุ้มแล้ว
แล้วในช่วงที่ผ่านมาค่ะสถานการณ์โควิดเป็นไงบ้าง
คือมองว่าทุกๆวิกฤตเนาะมันก็เป็นโอกาสมันก็ทำให้เราได้ลองผิดลองถูกทำให้เราได้เห็นว่าไลฟ์สไตล์คนมาเปลี่ยนโชคดีที่เจ๊หอยเริ่มรับมือจัดการกับวิกฤตตั้งแต่โควิด1แต่ตอนเจ็บหนักเลยคือโควิด3โควิด4เนี่ยเราต้องแบกพนักงานไว้ด้วยอย่างเงี้ยเราก็ไม่ลดเงินเดือนเขานะเราก็เลยไม่รู้จะทำยังไงให้มันอยู่จนถึงรอดฝั่งแต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้
มีอะไรอยากจะให้กำลังใจเขาไหม
โอเค คุณยังโชคดีจับตัวเองก่อนอ๋อกูยังหายใจหันไปมองอ๋อกูยังมีที่ซุกหัวนอนอ๋อกูยังมีรถขับกูยังมีงานทำกูยังมีข้าวกินแค่นี้คือโชคดีที่เหลือก็อยู่ที่ว่ามึงมีสติได้เร็วแค่ไหนตั้งสติอย่าคิดเยอะอย่าคิดเยอะเอาเวลาคิดเนี่ยเอาเวลาจะคิดปวดหัวนะทุกข์อะ ไปสร้างดีกว่าสนับสนุนก็ได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนร้านเจ๊นะคะก็สาขาหลักเนี่ยอยู่ที่เมืองทองธานีถ้าเกิดใครอยากเห็นสาขาอื่นของเจ๊นะทัก inbox ไปเนอะเดี๋ยวเจ๊จะบอกว่ามีสาขาที่ไหนบ้างสามารถ Delivery ได้24 ชั่วโมงถ้าใครอยากให้จัดเลี้ยงไปจัดนอกสถานที่เราก็มีสามารถสั่งใน Line OA ของร้าน @jhoy หรือ Facebook เพจเจ๊หอยสอนสอยเงินล้านจับทั้งตูดดูดทั้งปากแล้วกระชากด้วย ของแท้ต้องมีหอยกับรอยยิ้ม